โอเค ฟังนะ เรื่องนี้เราอยากเล่าให้ฟังมานานแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เพราะมันเป็นเรื่องที่ดูธรรมดา แต่พอคิดถึงทีไรก็ยังรู้สึกแปลกๆในใจอยู่ทุกที วันนั้นฝนมันตกปรอยๆทั้งวันเลย เมืองทั้งเมืองดูหม่นๆ เหมือนมีฟิลเตอร์สีเทาครอบอยู่ เรานัดเจอกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งในร้านกาแฟที่มุมถนน เป็นร้านไม้เล็กๆ ที่มีกลิ่นกาแฟคลุ้งตลอดเวลา แล้วตรงมุมหนึ่งของร้านก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ เธอชื่อฝ้าย เพื่อนของเพื่อนที่เรายังไม่เคยคุยด้วยตรงๆ ฝ้ายเป็นผู้หญิงที่ดูเรียบร้อยแบบที่ไม่ต้องพยายามจะเรียบร้อยอะไรเลย เสื้อยืดขาว กางเกงยีนธรรมดา ผมรวบต่ำแบบไม่ได้ตั้งใจจัดทรง แต่มันก็กลับดูน่ามองแปลกๆ เหมือนกับว่าเธอไม่ต้องพยายามให้ใครมอง เธอก็มีพื้นที่ของเธออยู่แล้ว ตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเธอ ชื่อพี่เบนซ์ เป็นพี่ที่เรารู้จัก เขาไม่ใช่คนหล่อแบบพระเอกหนังหรอก แต่เขาเป็นคนที่เวลาคุยด้วยเรารู้สึกเหมือนถูกฟังจริงๆ รู้ไหม ผู้ชายส่วนใหญ่เวลาเจอผู้หญิงที่น่าสนใจ ก็มักจะพยายามโชว์ตัวเอง พูดแต่เรื่องของตัวเองว่าทำอะไร เก่งยังไง มีแผนอะไรในชีวิตบ้าง แต่พี่เบนไม่เป็นแบบนั้นเลย เขานั่งฟังฝ้ายเล่าเรื่องชีวิตธรรมดาธรรมดาของเธอแบบตั้งใจจริงๆ ไม่ได้พยักหน้าแบบแกนๆ แต่คือพยักแล้วถามต่อ พอเธอเล่าว่าเธอเคยไม่กล้าออกจากบ้านช่วงหนึ่งเพราะแพนิค พี่เบนไม่ทำหน้าตกใจหรือพยายามให้กำลังใจแบบผิวเผิน แต่กลับเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ตอนนั้นมันคงเงียบมากเลยเนอะ แค่ประโยคเดียวอะแต่มันทำให้ฝ้ายหันไปมองหน้าเขา แล้วเหมือนจะกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย ฝ้ายเล่าเรื่องแม่ของเธอที่ป่วยมานาน เรื่องการต้องย้ายบ้านบ่อยๆ สมัยเด็กๆ แล้วก็เรื่องการไม่รู้ว่าจะวางชีวิตตัวเองไว้ที่ไหน แต่เธอไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้กับคนอื่นง่ายๆนะ เหมือนแค่พอพี่เบนไม่เร่ง ไม่ขัด ไม่พยายามแนะอะไรเลย มันเลยปลอดภัยพอที่จะค่อยๆเล่าออกมา ตอนที่เธอพูดถึงหมาที่ตายไปเมื่อปีที่แล้ว เสียงเธอเบาลง แล้วเธอก็จับข้อมือตัวเองไว้แน่นๆ เหมือนพยายามหาที่เกาะที่ใจ แล้วพี่เบนก็แค่เลื่อนแก้วน้ำไปตรงหน้าเธอช้าๆ ไม่พูดอะไร เธอยิ้มบางๆ เหมือนรู้ว่ากำลังถูกดูแลโดยไม่ต้องพูดตรงๆ ทั้งร้านตอนนั้นเงียบมาก จนเราได้ยินเสียงฝนกระทบกระจกเบาๆ กับกลิ่นกาแฟที่ลอยมาเรื่อยๆ จากเครื่องชง เสียงน้ำหยดจากร่มที่พิงไว้ตรงประตู พวกนั้นมันเหมือนเป็นเพลงประกอบให้ฉากตรงนั้นเลย เราไม่รู้ว่าเขาจะได้คุยกันอีกไหม หรือจะสานต่อยังไง แต่เรารู้แค่ว่าช่วงเวลานั้นมันสำคัญมากสำหรับฝ้าย และสำหรับพี่เบนด้วย บางครั้งการฟังเฉยๆ ไม่พูดอะไรเลย มันกลับมีพลังมากกว่าเสียงใดทั้งหมดเลยนะ และที่สำคัญมันทำให้คนคนหนึ่งกล้าจะเปราะบางอีกครั้ง ฟังแล้วเหมือนธรรมดาใช่ไหม แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีใครฟัง การที่มีใครสักคนอยากฟังเรื่องของเธอจริงๆ มันคือเรื่องพิเศษที่สุดเลยแหละ